ที่เป็น
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเจอถ้าเปิดลูกไปโรงเรียน
ฮิตมาก ฮิตมากนะคะในเรื่องของปากมือเท้าหรือมือเท้าปากเปื่อยพวกนี้นะคะโรคมือ้เท้าปาก
เรื่องอะไรอีกครับอาจารย์ ปากมือเท้า มือเท้าปากครับ โอ ครับ
หลักการง่ายๆเวลาที่เป็นเคสพวกนี้
ครับ
มันจะมีผื่นเกิดขึ้น
เป็นผื่นขึ้น
ผื่นเกิดที่ไหน
ลักษณะผื่นเป็นไงครับอาจารย์ครับ
ผื่นเกิดที่ไหนก็ง่ายๆเมื่อกี้มันบอกว่าโรคปากก็ผื่นเกิดขึ้นที่ปาก
ครับ ครับ เปิดที่ปาก
สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งภายในและภายนอกปากเราก็มองเห็นได้อาจจะเป็นตุ่มพุพองแตกออกมาเป็นที่ไหนได้อีกเมื่อกี้เราบอกว่ามือ
ครับ ครับ มือ
ก็เป็นที่มือฝ่ามือง่ามมือ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เท้าเช่นเดียวกันและในเคสพวกนี้พอมันเป็นตุ่มละแน่นอนมันก็จะเป็นการติดเชื้อพอเป็นการติดเชื้อสิ่งหนึ่งที่จะโชว์หรือแสดงให้เห็นก็คือมีไข้
เท้า ครับ เขาจะมีตุ่มแล้วก็มีไข้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นะคะเพราะ
ลักษณะของตุ่มนะครับอาจารย์เราสามารถมองคือเด็กก็เป็นผื่นเป็นอะไรเงี้ยอาการของมือเท้าปากลักษณะตุ่มนี่เราดูยังไงได้บ้างไหมครับ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่แก้วบอกนะคะก็คือจะเป็นตุ่มใสๆแล้วก็มันก็จะแตกบริเวณที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าที่ปากที่มือค่ะ
ตุ่มใสๆ ที่มือที่ปาก ที่เท้า
เพราะฉะนั้นถามง่ายๆว่าถ้ามันมีการติดเชื้อหรือแพร่ไปคนอื่นมันจะเกิดทางไหนได้บ้างก็เชื้อจากตุ่มที่มันแตกนั่นแหละ
ครับ สัมผัส อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะสอนเขาละก็จะตรงกันเป็นที่มือเหรอเวลาไปหยิบจับอะไรนั่นแหละคือเหตุผลว่าเราทำไมถึงต้องสอนลูกล้างมือเพราะเพื่อนอาจจะเป็นแต่เราไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนไปหยิบจับแล้วเราไปเล่นของเล่นต่อเราก็สามารถที่จะได้รับเชื้อตรงนั้นด้วย
อืม ครับ
ดังนั้นเราจึงจะเห็นที่โรงเรียนอนุบาลก็จะมีการทำความสะอาด
ครับ ความสะอาดอยู่บ่อยๆครับ
ของเล่นทุกครั้งหลังจากที่หมดคาบเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะประมาณนี้แล้วก็มันสามารถติดทางไหนได้บ้างเมื่อกี้อาจารย์แก้วบอกว่าที่ปากใช่ไหมคะดังนั้นอะไรล่ะที่จะสามารถจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งได้ก็การใช้แก้ว
ครับ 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 ปากครับ อืมช้อนแก้วน้ำ
ช้อน
ครับ
ร่วมกัน
อื
อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอย่างไรดีที่จะเลี่ยงสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือให้ลูกมีของใช้เป็นของตัวเอง
มครับ ครับ ของตัวเองไม่ปนกับคนอื่น
ใช่
ครับอืม
ลูกไม่ต้องไปใช้ร่วมกับเพื่อน
ครับ
และลูกมีของของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะลักษณะประมาณนี้ค่ะ
เป็นของของตัวเอง อืมครับ ครับ คุณพ่อคุณแม่ลูกกลับมาบ้านจะมอนิเตอร์ดูยังไงว่าเอ๊ะมีความเสี่ยงเรื่องมือเท้าปากหรือเปล่าครับอาจารย์
ค่ะก็อย่างที่แก้บอกตัวหนึ่งที่มันจะโชว์ให้เห็นกับตาเนี่ยก็คือผื่นที่เกิดขึ้น
ครับ จะเกิดผื่นละ
ใช่แล้วก็ในเรื่องของไข้
ครับ มาไวขนาดไหนครับผื่นสมมุติติดปั๊บเนี่ย
ค่ะ 2-7 วันค่ะ
2-7 วันจะมีผื่น
ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วเราก็คอยฟังข่าวกระทรวงสาธารณสุขโรงเรียนเด็กอนุบาลใช่
มาหรือเปล่าช่วงนี้ ครับอาจารย์
ช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณอย่างนี้
มันเป็นช่วงเปิดเทอมหน้าฝนเพราะฉะนั้นโรค่ต่างๆนี่จะมาพร้อมหน้าฝนพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช ใช่ มาพร้อมหน้าฝนหลายโรคเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ครับ ครับ